สิบสามบันเทิง
สวัสดีค่ะ พบกับ สิบสาม สยามไทยบันเทิงสังคมธุรกิจ บายน้ำวรยานะคะ วันนี้ทีมข่าวบันเทิงเราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศ งาน เอ็ม วี ของน้องเก่งปริญญาเพลงฮอยฮัก ของค่าย ซี เอ็ม เอ็ม Record นักแสดงก็จะมีดังนี้นะคะ มีเก่งปริญญา บุ๋มบิ๋มก้า ป้าที่ป้านัน น้องขวัญข้าว น้องรวงข้าว ทีมงานผลิตรายการ พี่เจี๊ยบ พี่ชายโอมาคณิตสารโรจน์บัวปองแปงและแอปปัฒนา ยังไงทีมข่าวขอฝากเพลงฮอยฮักของน้องเก่งปริญญาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พบกับข่าว สิบสาม สยามไทยบันเทิงสังคมธุรกิจนะครับ ผมสลักศรีศรีพิบูลครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่กับศิลปินท่านหนึ่งครับ ที่ออกผ่านหน้าจอทีวีของบ้านเรามาแล้วมากมายครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ขอทราบชื่อเลยครับผม
ชื่อเก่งปริญญา ซี เอ็ม เอ็ม Record นะครับ
ครับ คือตอนนี้เป็นศิลปินทางค่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีผลงานทาง ซี เอ็ม เอ็ม ผลงานเพลงแรกชื่อเพลงอะไรครับพี่
คนนอนทุ่งครับ
แต่ผมก็ภูมิใจในตัวผม อยู่กับขี้ตม อยู่กับท้องนา
ต่อมาเพลงที่สองเป็นเพลงอะไร
เพลงที่สองเป็นเพลงฮอยฮักครับ
สิเป็นจังใด อยู่ไสนอ ฮู้บ่อายยังฮักแก้วตา หอยหักอาจสิบ่มีค่าอายยังรักษาเอาไว้ อยู่เด
คำร้องทำนองดนตรีใครทำครับในส่วนตรงนี้
คำร้องทำนองเป็นของเปรมสมเกียรติครับ
ดนตรีครับดนตรี
ดนตรีเป็นของ ซี เอ็ม เอ็ม Record ครับ
เดี๋ยวให้พี่เก่งฝากผลงานกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับผม
ครับผมยังไงเก่งปริญญา ซี เอ็ม เอ็ม นะครับ ขอฝากงานเพลงนะครับใหม่ล่าสุดงานเพลงห้อยหักนะครับผมฝากพี่น้องทั่วประเทศด้วยนะครับ ฝากเพลงแรงแรงใจให้กับเก่งปริญญา ซี เอ็ม เอ็ม Record ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สองเฮาเคยอยู่นำกัน แปรผันบ่มีเจ้าเคียง เคยกอดเคยหอมได้ยินเสียง เหลือเพียงแค่หอยหักกัน เมื่อหนทางสร้างฝันบ่สม ปานว่าลมพัดใจเจ้านี้ บ่หวนกลับ ขึ้นมาหาพี่ ต่อจากนี้นอโชคชะตา สิเป็นจังใด อยู่ไสนอ หูบ่อายยังหาแก้วตา หอยหักอาจสิบ่มีค่าอายยังรักษาเอาไว้ อยู่เด คิดฮอดคิดถึง เป็นห่วงหา สัญญา
พุธหน้ามาหาอ้อยแหน่เด้อจ้ะ
บ่เคยจางหา
อย่าลืมเด้อ
ยก็ย้อนชีวิต
สัญญาครับ
ของคนคืออายมีไว้เพื่อรักเธอ
ตอนนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับน้องๆหนูๆที่มีใจรักงานด้านข่าว เป็นพิธีกรอ่านข่าว เป็นพิธีกรสัมภาษณ์ข่าว ตอนนี้เรามีโครงการหนูน้อยเยาวชนคนข่าว สิบสาม สยามไทยบันเทิง เปิดโอกาสให้น้องๆมาลงทะเบียนสมัครเพื่อคัดเลือก มาเป็นนักข่าวในโครงการ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
สิบสามล้านช้าง